ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับได้เปิดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเป็นวันแรกโอ้โหเงียบเลยครับก็คาดว่าทางด้านของนายจ้างขึ้นทะเบียนทางออนไลน์กันซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตปรากฏว่าบรรยากาศครับวันแรกเนี่ยโอ้โหเงียบเหงามากนะครับน้อยมากนะครับ ไม่มีนายจ้างมาติดต่อขอขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวทีนี้จากการสอบถามนายวุฒิชัยรอดจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีบอกว่าในการลงทะเบียนวันแรกเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะครับเพราะว่าคาดว่านายจ้างเนี่ยน่าจะขึ้นทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็ได้จัดเตรียมระบบไว้พร้อมประกอบกับ ถ้าเดินทางมาก็อาจจะเสียเวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับรวมทั้งยิ่งช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ก็ทำให้นายจ้างส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวกันน้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจัดหางานจังหวัดชลบุรีก็มีความพร้อมถ้านายจ้างจะไปติดต่อแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเรื่องของระบบออนไลน์นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกอยู่ตลอดนะครับไปฟังเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีให้รายละเอียดครับ
ใช่ครับตอนกราวเนี้ยเป็นระบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง นะครับซึ่งนายจ้างสามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราก็มีจุดให้บริการ กรณีที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินการได้ตนเองนะครับ ก็จะมาที่สำนักงานก็จะให้คำแนะนำไปนะครับ หรือว่ากรณีใดไหนที่ไม่สามารถดำเนินได้ได้จริงๆเนี่ยนะครับดำเนินการได้จริง ๆ ก็จะนะครับนายมี